สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับมารีวิว วี เอส หรือว่า Venson กันดีกว่านะครับ ชื่อรุ่นว่า Ultra Woven แปดแปด เอส นะครับอ่าเอา frame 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 ดู frame ก่อน ดู frame ก่อน ดู frame ก่อน
ก็ถ้าใครเห็นนะครับ ตัวนี้แม่งตัดอากาศ
ตัดอากาศสุดๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดๆนะครับใช่
ใช่ไหม ข้างบนเนี่ยเขียนว่า Razor Frame นะครับ
ใช
น่าจะหมายถึงว่ามันมันแหลมแหม
่ เป็นไม้ top ยังตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม้ top top ไหม
ไม่รู้ราคาเลย ไม่รู้ไม่รู้ราคา
ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันว่าราคาอยู่เท่าไหร่เออ
ไม่ได้ถามราคาเขามาด้วยนะครับ เขาเอามาทิ้งไว้ให้แล้วก็ให้ลอง
แต่ ใช่ ทิ้งก็ขอบคุณนะครับที่ทิ้งไว้ให้นาน
ทิ้งไว้ให้นานมากนะ
นานมากนะครับ
ก็ตัวนี้นะครับเป็นไม้ก้านกลางๆนะครับเอ่อขึ้นได้ ยี่สิบสี่ ถึงเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่เห็นนะ balance อยู่ที่ สองเก้าศูนย์เอง ก็ตามตามนั้นเนาะที่เราตี
ก็ตามสเปค คือคือเอาความรู้สึกดีกว่าตัวเนี้ย
อืม
คือสำหรับก้าวอ่ะตัวเนี้ยก้าวไม่แทบไม่ได้ปรับอะไรเลยที่ตี
อืม
ใช่คือ
ตีง่าย
คือความรู้สึกที่ก้าวเทียบเนี่ยก้าวใช้คำว่า สิบสอง บี เอฟ สิบสอง
เออ
เอ็น
เออ
เอามาเทียบกันเนี่ย ตัวเนี้ยหัวใกล้กัน
โอเค
หัวหัวใกล้กัน แต่แต่ถ้าเป็นออริไม่ได้
ไม่ได้
คนละแบบนะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเค จัดไปเดี๋ยวลองก่อน
อ่า ไม่มีเส้นหลังนะ
ไม่มี
ออก
เอามาเลย
สองหนึ่ง ไม่เดี๋ยวขนาดนั้นวะ สองอ่ะ ไม่กลัวอะไรเดียว
<laughs>
ได้ สาม
เหนื่อยเหรอ หัวทิ่มๆก็ตีได้
ก็ สำหรับตัวนี้ แปดแปด เอส นะครับ ก็สำหรับเก้า เก้าตีมา ตั้งแต่เขาให้มาแล้วแหละ
อืม
คือตัวนี้เก้าตีบ่อยมาก รู้สึกว่าเป็นไม้ที่แบบ จับได้เรื่อยๆ จับได้ตลอดสำหรับเก้านะ
อืม
ก็ ชอบไม่รู้ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องวัสดุ แต่ว่าถ้าเอา feeling อ่ะ
อืม
เป็นไม้ที่จะสลับกับ สิบสอง เอ็น ที่เก้าตีประจำได้เลย
อืม
ใช่น้ำหนัก จะเบากว่า เพราะปกติเก้าตี สิบสอง เอ็น สาม ยูเนาะ
สามอยู่
พอมาตีตัวนี้เป็น สี่ ยู ก็อาจจะเบากว่าหน่อยนึงแต่
เออ
balance ใกล้เคียงกัน
อืม
หัว
เออ
หัว หัวตัว สิบสอง เอ็น จะหนักกว่า
อ่ะ
ความรู้สึกนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ก็ถามเรื่องหน้าไม้มันเร็ว
มันเร็ว
หน้าไม้เร็วมาก
อือ
แล้วก็ ลูกบุก ลูกบุกผมรู้สึกว่ามันมันถ้าเทียบกันน่ะ
อืม
ตัว สิบสอง เอ็น จะดีกว่า อาจจะด้วยด้วยเราเราตีมันบ่อย เราตีมันมานานมากมาก
อืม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  อาจจะเข้ามือว่ะ
ใช่อาจจะเข้ามือกว่า แต่ตัวเนี้ยเรื่องอื่นลูก control
อืม
ค่อนข้างดี
อืม
นะสำหรับเก้าค่อนข้างดีเลย
อืมอืมอืม
ลูกที่เร็วๆจิ้มจิ้มเร็วๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเนี่ยตัวดีตัวนี้ดี
ใช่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 จิ้มจิ้ม อืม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 
สำหรับเฮียบ้าง
สำหรับเฮียที่ลองนะหนึ่งอ่ะสิ่งอ่ะที่แบบรู้สึกได้เลยอ่ะคืออะไรป่ะมันไว
เออใช่
มันไวมากครับ คือ แล้วหัวมันบอกสองเก้าศูนย์แต่ถ้าตีจริงๆอ่ะผมว่ามันหนักกว่านั้นนิดนึงมันมีความรู้สึกว่า
ใช่นิดนึงนิดนึง
คือมันไม่ได้เป็นแบบหัวเบาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันเป็นไม้ที่มีน้ำหนักหัวที่กำลังดีแล้วกัน
ใช่
ผมว่าถ้าเทียบกับพวกเฮียว่าถ้าซิงเจอร์ ไอซิงเจอร์เนี่ยมันประมาณสองเก้าห้าใช่ไหมมันเขียนไว้ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ
ก็ไม่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะครับ
ใช่ใช่แต่ถ้าเทียบกับ สิบสองอ่ะ ถ้า สี่ ยู ด้วยกันอ่ะเฮียว่าตัวเนี้ย หัวหนักกว่า สิบสอง ori สี่ ยู แน่นอน
อ่าใช่หนักกว่า สี่
ครับ เพราะฉะนั้นมันจะใกล้เคียงกับ สิบสอง เอ็น แหละ แต่ทีเนี้ย คือก้านนะครับ มันจะไม่ได้มีความสะท้านเหมือน สิบสอง เอ็น
ใช่ครับ
คือก้านมันจะใหม่ละ มันจะเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องความดิบใน feeling อ่ะผมว่า สิบสอง เอ็น ก็ดีกว่า
ใช่ถ้า
แต่ว่าอันเนี้ยจะได้เรื่องเทคโนโลยีที่ใหม่
อ่าใช่คือด้วยด้วยอาจจะพูดตามตรงตอนนี้สิบสองเอ็นหายาก
ใช่ใช่ใช่ครับ มันก็มีน้อย
ตัวเป็น สามยู นะครับคนที่เคยตีอ่ะแล้วก็มันมีน้อยลง
อ่าฮะ
คือถ้าถามว่าไม้ที่ทดแทนได้ผมมองว่า
อ่าอ่า
วี เอส ตัวเนี้ย
โอเคอยู่
ตัวเนี้ย แปดแปด เอส อะแทนได้เพราะผมก็ใช้ตัวแทนนะ
อ่าฮะ
คือในบางวันอะมันหาคือไม้ที่แบบอาจจะพูดตรงๆไม้เก้าที่ใช้ก็มันก็ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้แต่พอเนี้ยพอตีมันก็แทนกันได้เลย
อ่าอ่าอ่า ใช้กันได้เลยอืม
ครับ อาจจะจะอาจจะ feeling จะเหมือน สี่ ยู มากกว่า
ใช่ใช่เหมือน สี่ ยูมากกว่า
ใช่
สาม ยู นะครับ
feeling มันจะแบบ เป็นเป็นทาง สี่ ยู เลยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ลูก อืม performance ก็ดีนะ performance ก็ดีดี
performance ดี performance ดี performance ใช้ได้เลยครับ มันมันไม่ช้า มันไม่เร็วเกินไป มันกำลังดี มันไม่ได้โหวง
ใช่ไม่หมู
ไม่ได้ตีแล้วรู้สึกว่าแบบโหวงเลย
ใช่
มันใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ยังไม่รู้ราคาเนาะ
ก็เรา เราไม่รู้ราคาครับแต่ให้พี่มิกเสิร์ฟมาให้เราหน่อย
ได้ได้ได้จัดไป
แต่ว่าก็ ก็นะครับเทคโนโลยีก็ประมาณนี้เรา
ประมาณนี้ feeling ก็ประมาณนี้แหละ
feeling ประมาณนี้ครับ
โอเค
ก็ไปหากันได้นะครับ
บ๊ายบาย